ไอเวอร์แม็กชนิดเม็ดตัวนี้นะครับสามารถใช้ในสัตว์ท้องได้นะครับ เขาพิมพ์บอกไว้ในกล่องเลยว่าใช้ในสัตว์ท้องได้นะครับผมไอเวอร์แม็กชนิดเม็ดแบบนี้นะครับเราสามารถให้วัวเรากินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัวควายแพะแกะนะครับ สามารถถ่ายพยาธิได้ทั้งภายนอกและภายในนะครับ แถมยังช่วยกำจัดเห็บหมัดไร้ขี้เรื้อนได้ด้วยนะครับผมใครที่กำลังสนใจไอเวอร์แม็กชนิดเม็ดแบบนี้นะครับ ที่ถ่ายพยาธิแบบง่ายๆด้วยวิธีการกินนะครับ สามารถกดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ 1 กล่องเนี่ยนะฮะ370 บาท แต่ถ้า 2 กล่องเนี่ย690 3 กล่อง 900 นะครับ ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูกลงนะครับในราคาต่อกล่อง สั่ง 10 กล่องราคา 2,000 บาทนะครับ ตกกล่องละ 200 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใน 1 กล่องเนี่ยมี 10 เม็ด 1 เม็ดเนี่ยจะสามารถถ่ายพยาธิได้ 1 ตัว ในน้ำหนักตัวที่ 300 กิโลกรัมนะครับ ถ้าเกิดว่าวัวใคร 600 อย่างเงี้ยก็คูณ 2 เข้าไปนะครับ ใช้อัตราส่วนในการถ่ายพยาธิได้เลยนะครับ เขามีบอกข้างหลังกล่องนะครับ ในอัตราส่วนการใช้งานนะครับ เราสามารถใช้ตามนี้ได้เลย แต่นะครับอย่าใช้ในสัตว์ที่มีอายุต่ำกว่า 3 เดือนนะครับไอเวอร์แม็กชนิดเม็ดแบบนี้นะครับ สามารถถ่ายพยาธิได้ทั้งภายนอกภายในด้วยวิธีการกินครับผม